ช่องขยะสำหรับคนขยะ ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่ช่องสาระน้อย channel และวันนี้เราจะมาทำคลิปสาระน้อยซ่อนแอบ
แป๊บนึงแป๊บนึงกูเอาไอ้นี่ไปทิ้งก่อนแป๊บนึง จำคัดแบบรัวๆ
2,000 years later.
เอ้า งั้นไว้นี้แล้วกัน โอ้โห โอเคมาต่อ
โอเคมาต่อเราย้ายสถานเพราะว่าตรงนู้นอ่ะมันเสียงดังโคตรเลยแล้วแม่งคนโคตรเยอะไม่เหมือนปีที่แล้วนะบอกว่าปีที่แล้วนี่คนน้อยมากเลยนะ
ใช่
แต่ดูเลยซูมซูมซูม
มันไม่ชัดโอเค เอาเมื่อกี้อะไรน่ะ เข้าใจนะ
Location สำหรับ
เอาเมื่อกี้อะไรอะ เมื่อกี้กูได้
เดี๋ยวห้ามพูดคำหยาบห้ามพูดคำหยาบ
โอเคเราสาน้อยเราตั้งกฎหมายแล้วครับว่าห้ามพูดคำหยาบนะครับแล้วมึงมาชูสามนิ้วเอาแล้วไอ้เหี้ยอ๋อ
นั่นไงนั่น
โทษขอโทษครับเฮ้ยขอโทษ โอเคมา เริ่มมา
เดี๋ยวก่อนอื่นแนะนำทีมงานคนใหม่ นั่นก็คือ
เอาย่อทำไมวะ ในนี่ไม่ใช่นี่ ทีมงานคนใหม่ชื่อว่าเต้เต้นะฮะโอ้ยอยากดู
ว่าเต้เต้เขาก็คือคนที่ชอบทำคลิปเกี่ยวกับแตงโมนะ
ไม่คนละเต้นี่มันคนละเต้ ไม่ใช่เต้เซนไฟเยอร์ เองมาต่อแล้วต่อมามาโอน้อย
โอ้น้อย
โอน้อย โอน้อย
โอ้น้อยออก
ออก
เอ้ยหมอที่ออกก็ว่ามันมีนิ้วน้อยมัน
มันมี3 นิ้วมันชู3 นิ้ว
ห้ามพูดคำหยาบนะห้ามพูดคำหยาบ
เนี่ยคนเนี้ยมันชี้3 นิ้วมันควรเป็น
ใช่เป็นเลยเป็นเลยเป็นเลย
นับ50แล้ว50แล้วมึง นับ50ฮะ
ไม่
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเฮ้ย ชูสามนิ้วมึง โดนสิ
<laughs>
ตัวแหละมันสัญญาตัวเองบอกแล้ว
เจ้าของช่องเมาเหล้าเหรอ โอ้ยอีกแล้ว
มาเอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหม
โอ้หน่อยไหมทุกคนโอ้หน่อยไหม
อ้าว
เออ
เปิดมาที่เดียวกูเป็นอีกแล้ว นับเลย
ห้ามพูดคำหยาบ
นับเลย50
นับเลย50
ห้ามพูดคำหยาบนะเว้ย
ห้ามพูดคำหยาบนะ เฮ้ย
เฮ้ยกูมาวันนี้ไอ้เหี้ย เฮ้ย วิ่งไปไหนวะ หวัดดีสีชมพูหน่อย หวัดดีผีสีชมพู มายังวะ โอ้ โอ้ มายังวะ โอ้ยยัง โอ้ โอ้ หวัดดีผีชมพูที่เดิมเลย เองเขาขอถ่ายสีชมพูอีกครั้ง ผีสีชมพูฉันขอพบเห็นแกอีกครั้ง
เอ๊ะถ่ายตั้งแต่คลิปล่าสุดแล้วนะ
เฮ้ยไม่อยากให้เห็นแบบนี้มันไม่เหี้ย
อย่าในคลิป
ไม่เมื่อกี้เขากดคัดได้อยู่เขาจำว่า มันมาเมื่อกี้มันมา มันมา ผีสีชมพูอีกแล้ว ไม่ อะไรวะ โอ้ อยากทำ ไหนดู กู เดี๋ยวอย่าวิ่งดิวะ อย่าวิ่ง อย่าเพิ่งวิ่ง ไอ้น็อตเดี๋ยว โอเคมันรวมโชคแล้ว โอ้ถ่ายอย่างกับเกมเลย โอ้ย โอ้ย แป๊บนึง
ใครไว้เสื้อแดง
ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย
โอเคเดี๋ยว
โอ้ โอ้ยจำคัดแบบรัวๆอะไร อะไรวะเนี่ย โอ้ โอ้ยเหนื่อยเว้ย เดี๋ยวผมจะมาดักตรงนี้ดูนะครับว่ามันมีไหม มีหรือเปล่า อ่ะ เหมือนว่าจะไม่เห็นนะครับ ใครเสื้อแดงเอง ไอ้โฟอ่ะ
มาเลยจ้ะน้องโอ
ดูเหนือสิครับ
มึงออกไปดิ กูสตันไป5 วิกับสิ่งนี้
เอามาตอนไหนอ่ะ อ๋อ ตอนนี้เรามานั่ง
เหี้ยอะไรวะเนี่ย ผิดอะไรล่ะ
ผิดอะไรอ่ะ
เจ้าครบหมดทุกคนยังอ่ะ
เชี่ยเกินไป วิ่งแล้วมันไม่ได้ดีอย่างนี้
ฮะเหรอ โอเคแล้วโอเค
ดูอ่ะ
กูเจออะไรอีกแล้ว
นั่นคือคนที่มาซ้อมเต้นนะพี่น้อง
จริงมันไม่ได้ซ้อมเต้น
ดูเหมือนเราเป็นบ้าเลย แบบเรามาจ้องเขาไม่รู้ตัว
ไป
ไป เราไปเล่นซ่อนแอบกันต่อเลยพี่น้อง
เธอไปนะครับวันนี้ผมจะไปวิ่ง4 คูณ 100น้องๆ
พี่สี่คูณร้อยทำไมครับโอ้หน่อยออกโอ้หน่อยออก
โอ้น้อยใหม่ จ้ะ
ไม่ใช่ผู้หญิงเดียวหรอ
ดีมากแล้วก็โคตรดีเลยแล้วกล้องดีมากเลย
พี่จะไม่4 คูณ 100นะ ใจเย็น
โอเคงั้นก็ได้
กันครับ
มาหนึ่ง สอง สาม
ความสวยมันกำลังมาเยือนแล้วเพื่อนหนึ่งสองสาม
ไอ้ผมขอโทษผมไม่ได้ทำอะไรผิดขอโทษ โอ้ยจัดเลย โอ้ยโอเคเท่าไหร่แล้ววะ20 21 22 23 24 25 26 27 28 24 42แมลงวันไม่อยู่แล้ววะอยากให้มันแมลงวันมันเห็นจังเลยแฮ่ แฮ่อีกครั้งหนึ่ง เฮ้ย มันน่าจะอยู่แถวแถวนี้นะ มันคงไม่ไปไหนไกลหรอกนะ มันน่าจะต้องอยู่แถวแถวนี้ แน่ๆเลย มีอะไรผิดไปจาก มันจะต้องอยู่แถวๆนี้ มันจะต้องซ่อน อ๋อแล้วน้องโอเคโอเค ถ้าตูก็ต้องเดินไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ ปะโถ เออเรามองยังไงน่ะ เดินไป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 มันอยู่ไหนมันน่าจะอยู่ตรงนู้นนะครับ อยู่ตรงนั้นอ่ะ โอ้มันน่าจะ เที่ยวดูปลาสักนิดหน่อย หลังจากที่
2,000 years later.
ตอนนี้ปลาก็เหลือรอดมีชีวิตอยู่หลายตัวเลยนะ โอเค เฮ้ย เราต้องเดินแบบนี้ไปเรื่อยๆจน
2,000, thousand, 2,000.
กว่าเราจะเจอ นะครับผมนะ นะ นะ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 เข้าใจนะโอเค มันน่าจะอยู่แถวแถวไหนวะ น่าจะอยู่ตรง นั้น มันคืออะไร นั่นมันอะไรน่ะ นั่นมันอะไร นั่นมันอะไร มันน่าจะ แน่ๆเลย เราก็ต้องเดินตรงนะ ฮะ เขาเหมือนอาจจะตาฝาดไปเองนะครับนั่นมัน ป้อง เรียบร้อย โป้งเรียบร้อยนะครับตากล้องคนเก่า ป้าไปกันป้าพอแล้วป้าไง
แค่ทางลัด
ไม่หาอะไร
มึงไม่มีปัญหา
2,000 years later.
เจอไอ้เต้น้อย
จริงเหรอ เหรอ เจอดีแน่กู น่าจะอยู่แถวๆนี้นะ มันน่าจะ มึงมองไปทางนั้นทำไมอะนะ มึงมองทำไมฮะ ฮะเมื่อกี้โอ้แล้วมันมองทางนี้ มันเหมือนกับ ว่ามีอะไร แต่เสียงดังน้องวันเขา เหมือนจะไม่มีนะ มันน่าจะอยู่ตรงนั้น ที่ที่ผมสงสัย เจอแล้วจุ๊บ ที่ยกเลย ไม่ได้แดกหรอก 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 ไม่มีทางได้แดกหรอก
เจอไอ้เต้น้อย
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยฮะ เขาบอกห้ามเข้าเขตอนุบาลมาทำไม มาทำไม มาทำไม
ยกตัวไหน
อาณาเขตต้องรู้บ้างดิ โอเค เดี๋ยวผมขอดูคลิปก่อนนะว่าใครเป็นคนต่อไปนะโอเค มาเริ่ม
ลุงตู่เป็นนายก
อะไรลุงตู่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องสาระน้อย channel ด้วย
คนละ
สำหรับวันนี้
โอเคไหม
โอเคไหม
ไม่โอเค
แล้วดีแล้วครับ
ใช่แล้ว
กดไลค์กดแชร์กด
ถูกต้อง
subscribe ด้วยนะครับ
บาย
อะไร